What the fuck was that?
Oh my god!
ยังมีครั้งที่สองนะ
เรียบร้อยฟุกไม่ออกแล้ว
สัตว์เสียตังค์ปี
ไม่ออกแล้ว ไม่ออกแล้ว
ค่อยๆดันเหรอ อ๋อคือมัน
ตรงแถวๆกะเพราถ่าน วันนี้เราจะมารายงานตัววันสงกรานต์
ปืนผมให้ครับ
ชื่อชื่อชื่อ
ชื่อเหรอชื่อโจโจ้
เฮ้ย
นะปิยชาติ
พ่อพี่นะ
อ้าวเหรอแล้วพี่จะพูดทำไม
ชื่อโดนัทครับ
ไม่ใช่ครับชื่อเพลง
ชื่อเพลงครับ
เฮ้ย อู้อู้อู้ ชื่ออะไรล่ะ
อู้เล่นเลยวะ
ข้าวค่ะ
เฮ้
ทำไมหมดอารมณ์เล่น
รออันนี้ปืนพังไง
ว่าเท่ตาย กลัวไม้มา อันนี้ไม่ค่อยรั่วเลย
คว้าสายคว้า
คือตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินกำลังจะเดินไปข้าวหลามนะครับ ประชากรของเรา
โอ้ย
เสียงใกล้มาแล้วนะครับตอนนี้เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหม
ยังยัง
ตอนนี้เรากำลังจะ
พระเจ้าอะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย
กูยังไม่เปียกเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่เปียก
อาบน้ำแล้ว กูยังไม่เปียกเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ไอ้หมูหมู
ถอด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 เสื้อถอดเสื้อ
ไม่ทัน
น้ำแข็งเว้ยคันนึงอ่ะน้ำแข็งแบบเยอะกว่าน้ำอ่ะ
เข้าตา
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
What the fuck was that?
อยู่กลางสงครามสวัสดี
Oh my god!
ครับผมครับ
ผ่านด่านใหญ่ผ่านด่านใหญ่
เข้าตาตอนเนี้ย ล้างหน้าได้ไหมครับ เฮ้ยเฮ้ย spiderx spiderx ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
อุ้ยน่าถ่ายจังเลยถ่าย
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้เย็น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 มากเย็นมาก เย็นมากเย็นมาก
โอ้ยไอ้เย็นติดเสื้อเลยอ่ะ
เฮ้ยดูหน้าดิดูหน้าครับ
เย็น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 ติดเสื้อจริงไม่ไหว
แกกลัวไม่ได้สาดหรอ
แม่งโคตรเย็นอ่ะ เอาไงก็ได้อะ ตอนเนี้ยไม่ได้ยินเพลงเลยเลย โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยโคตรเย็นเลย ฮะ
กองสลากพัดสลาก
เฮ้ยต้องไปแย่หน่อยแล้ว เอาล่ะตอนนี้บอกเลยว่านัวมากนะครับผม จมูก ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเดินลงหาดกันนะครับตรงนี้ฝั่งซ้ายมือนะตรงนี้ เราจะเดินกัน นั่นระวังระวังรถเลย
I wonder if you know how they live in Tokyo เอ้ยเอ้ยมันลองมันต้อง
โทษนะครับ ชุ่มฉ่ำ
โอ้ แล้ว เฮ้ยเหมือนอาบน้ำอ่ะ เอาแล้ว ข้าวนี่หว่าเอาข้าวได้ไหม โอ้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสุขสันต์วันสงกรานต์ครับ
ขอบคุณครับ
เอ้
ถือให้หน่อยได้ไหมเอานั่งกินอย่างนี้
กินข้าวก่อน
กินข้าวก่อน
กินข้าวอ่ะ อ่าไปครับโต หวาน หวานไหมอ่ะ
เผ็ดไอ้เหี้ย
ร้องก่อนร้องก่อนร้องก่อน น้ำเย็นอีกแล้ว โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอาใหญ่เลยอะเอาใหญ่เลยไม่ไหวเลยเพื่อนผมเนี่ย
ให้มีครั้งที่สองนะ
เย็น เย็นเลยเนี่ย ยิงกูเด็ก ฮะ โอมอีกแล้ว โอมอีกแล้ว อ้าวขโมยเหรอขโมยขโมย ไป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  ไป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  โอเค
ถ่ายตัวเองด้วยเดี๋ยวจัดให้ ให้กินไหมเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ำซาวให้
ขอบคุณครับ เอาคุณไปจะไปถ่ายเขาโดนเฉยเลย โดนเฉยเลย ครับผม พอแล้วเฮ้ยทำไมหน้าเป็นอย่างงี้วะ
กูบ่เต็มหมองใด กูบ่เต็มหมองใด
ทำไมหน้ากูเป็นอย่างเงี้ย รีวิวหน่อย เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างหนาวครับ ไอ้ย่า เป็นไงบ้าง
อ๋อสนุก
กลับนะครับ ตอนนี้กำลังจะกลับกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวจะไปที่จอดรถเรานะครับ ขอล้างด้วยครับ
ครับถูที่ลูกถูถูถูหน้าไปด้วย เอาอีกไหมค่ะ
ครับผม สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับลูกโชคดี
กลับบ้าน